สุดปังยิ่งใหญ่ ลิซ่าใส่ชุดแบรนด์ไทยรับพระราชทานเครื่องราชจากคิงชาลส์ นอกจากสี่สาวแบล็คพิงค์ จีชู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า จะเป็นแขกคนสำคัญของรัฐบาลอังกฤษ เข้าร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ณ พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ล่าสุดพระเจ้าชาลส์ที่ 3 กษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักร ได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ MBE Most Excellent Order of the British Empire ให้กับ Blackpink โดยศิลปินทางด้านดนตรีที่เคยได้รับก็มีเพียง The Beatles และ Adele เท่านั้น สำหรับลิซ่าและลิสามโนบาลก็ถือเป็นคนไทยอีกหนึ่งคนที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชจากจักรวรรดิบริติช และชุดที่ลิซ่าเลือกใส่ก็เป็นแบรนด์ไทยชื่อดังก็คืออัศวะ ก่อนหน้านี้มีคนไทยที่เคยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันวิเศษ แห่งจักรวรรดิอังกฤษ Knight Commander of the Most Excellent Order of the British Empire หรือ KBE ก็คือนายอนันต์ ปันยารชุน และศาสตราจารย์กิตติคุณวิทิต มันตราภรณ์